สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาโจมตีฐานข้อมูลโดยใช้ SQLMap ค่ะ เว็บที่ใช้ก็จะเป็นเว็บ Acunetix นะคะ อันดับแรกค่ะก็เปิด Command Prompt ขึ้นมาค่ะ แล้วก็พิมพ์ cd SQLMap นะคะเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็น Python SQLMap dot py เพื่อรับโค้ดเป็นภาษา Python ค่ะ จากนั้นนะคะก็ u ค่ะ แล้วก็ระบุ A I L นะคะ ที่เราจะต้องดูข้อมูลค่ะ ไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เลือก Artist ค่ะ อันแรกนะคะ แล้วก็ copy link ค่ะ ตัว C แล้วก็วางลิงก์นะคะ จากนั้นนะคะก็ dash นะคะตามด้วย D B S เพื่อแสดงข้อมูลในฐาน เพื่อแสดงรายชื่อในฐานข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในเว็บนะคะ ก็จะแสดงออกมาให้เห็นเลยค่ะ ก็จะมี across กับ information underscore schema ค่ะ ก็ไปที่ sign up นะคะ แล้วก็จะดูข้อมูล username กับ password ค่ะ ก็ใส่จากเดิมค่ะ แล้วก็ลบ D B S ออกนะคะ เป็น D ก็ across R T the table เพื่อดึงข้อมูลจากตารางของ across ค่ะ นี่นะคะข้อมูลตาราง ก็จะเห็นนะคะ ข้อมูลของตาราง across นะคะ จากนั้นเราก็จะดึงข้อมูลของ user นะคะ ที่อยู่ใน across ค่ะ ก็ลบ table ออกค่ะ เปลี่ยนเป็นที่ใหญ่ user แล้วก็ column enter ก็จะเห็นคอลัมน์แล้วนะคะ ก็จะมี pass กับ uname ค่ะ หรือว่า username กับ password นี่นะคะ ต่อไปค่ะก็ลบคอลัมน์ออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น C ใหญ่ uname comma pass นะคะ แล้วก็ขีดดำแล้วก็ enter นะคะ นี่นะคะ ก็จะแสดงข้อมูลของ user กับ เอ้ย uname นะคะ กับ pass นะคะ เป็น test นะคะ ก็ login นี่ค่ะ ข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ